ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงทำการสกัดกลั่นเม็ดยาภายในห้วงมิตรกระจกเทพหกวิถีและเขาสามารถควบแน่นเม็ดยาได้อย่างรวดเร็วซึ่งเขาตระหนักได้ดีว่าเม็ดยาที่สามารถควบแน่นได้อย่างรวดเร็วจะมีพลังสรรพคุณที่ไม่รุนแรงนัก ฉะนั้นเขาจึงไม่คาดหวังว่าเม็ดยานี้จะทำให้มีความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด พี่ใหญ่ท่านต้องระวังด้วย น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถึงอย่างไรมันก็เป็นพลังงานที่พวกเราไม่รู้จักมาก่อนการผสานมันเข้ากับทะเลจิตวิญญาณย่อมถือเป็นความเสี่ยง ข้าจะระวังให้มากที่สุด เฉินเซี่ยงพยักหน้าก่อนจะส่งเม็ดยาเข้าสู่ทะเลจิตวิญญาณของเขาโดยตรง ในครั้งนี้เม็ดยาไม่ได้หายไปจึงเป็นที่ยืนยันได้ว่าทะเลจิตวิญญาณของเขาเป็นสถานที่ที่กฎพลังของดินแดนบูเทียนไม่อาจเข้าถึง หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้เริ่มการกลั่นย่อยพลังสรรพคุณจากเม็ดยาอย่างระมัดระวัง การดูดซับด้วยจิตวิญญาณโดยตรงทำให้ใช้เวลาไม่นานนักและถึงแม้พลังสรรพคุณจะไม่ให้การส่งเสริมที่รุนแรงแต่มันกลับทำให้เฉินเซี่ยงมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงเรื่องสำคัญ สรุปก็คือเม็ดยานี้มีพลังสรรพคุณที่ค่อนข้างเบาบาง แต่มันเป็นดั่งจุดแสงในความมืดมิดที่ทำให้เฉินเซี่ยงค้นพบทิศทางสำคัญ ตลอดมาเฉินเซี่ยงพยายามคิดหาวิธีบัญญัติกฎการบ่มเพาะทะเลจิตวิญญาณในวัฏจักรท้าพิภพซึ่งเขาได้ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามพลังงานจากเม็ดยานี้ทำให้เขาสามารถจับจุดสำคัญได้ พี่ใหญ่ท่านกำลังคิดอะไรอยู่หรือ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถามนางค่อนข้างให้ความสำคัญเพราะตระหนักได้ว่าพลังงานจากเม็ดยานี้มีพลังงานที่พิเศษ เสี่ยวจิงข้ารู้แล้วว่าดินแดนบูเทียนเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวแท้จริงแล้วดินแดนบูเทียนก็คือวังดวงจิตของขุนเขาหมื่นจักรวาลซึ่งขุนเขาหมื่นจักรวาลเป็นวัฏจักรขนาดใหญ่ น้องสาวเสี่ยวจิงอุทานอย่างประหลาดใจทำไมจู่ๆท่านถึงคิดอย่างนั้น ครั้งที่มาถึงดินแดนบูเทียนสัมผัสแรกมันทำให้ข้ารู้สึกคุ้นเคยแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าความคุ้นเคยนั้นเป็นอย่างไรเฉินเซี่ยงกล่าวจนกระทั่งปัจจุบันหลังจากข้าได้ดูดซับพลังงานจากเม็ดยานี้ข้าจึงมั่นใจว่าพลังงานนี้ก็คือพลังงานที่มีเฉพาะวังดวงจิตวัฏจักรเท่านั้น หมายความว่าพลังงานของอาหารเสริมวิญญาณเป็นพลังงานที่คล้ายคลึงกับพลังเฉพาะตัวของวังดวงจิตอย่างนั้นหรือ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว ถูกต้อง เฉินเซี่ยงกล่าววังดวงจิตแห่งนี้ได้อย่างถึงวิธีขัดเกลาอำนาจพลังรังสรรค์ให้บริสุทธิ์เมื่อนานมาแล้วและแหล่งที่มาของอำนาจพลังรังสรรค์สมควรอยู่ที่นี่ ขุนเขาหมื่นจักรวาลเป็นเช่นไรกันแน่ ทำไมถึงแยกที่นี่ให้เป็นอิสระ น้องสาวเสี่ยวจิงรู้สึกงงงันกับประเด็นนี้ สำหรับประเด็นมีเพียงสาเหตุเดียวเท่านั้นและนั่นก็คือผู้เชี่ยวชาญในดินแดนหวูเทียนแข็งแกร่งกว่าผู้เชี่ยวชาญในขุนเขาหมื่นจักรวาลดังนั้นขุนเขาหมื่นจักรวาลจึงไม่อาจเอาชนะและต้องยอมปล่อยให้ดินแดนหวูเทียนเป็นอิสระ เฉินเซี่ยงกล่าวนอกจากนี้แล้วยังแสดงให้เห็นว่าผู้คนในวังดวงจิตวัฏจักรมีข้อได้เปรียบยิ่งกว่า ขุนเขาหมื่นจักรวาลและดินแดนหวูเทียนมีวิธีทางที่แตกต่างกันขุนเขาหมื่นจักรวาลฆ่าคนเพื่อให้ได้รับพลังวิญญาณแต่ดินแดนหวูเทียนรอให้ผู้คนหมดสิ้นอายุขัยตามธรรมชาตินี้อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ขุนเขาหมื่นจักรวาลได้กว่าดินแดนหวูเทียน น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เสี่ยวจิงสายสัมพันธ์วัฏจักรดวงชะตาวัฏจักรและดวงจิตวัฏจักรของเหลียนเอ๋ออาจอยู่ที่นี่ เฉินเซี่ยงกล่าวดินแดนหวูเทียนสมควรเป็นดั่งสถานที่รองรับสายสัมพันธ์วัฏจักรหรืออะไรทำนองนั้น ทำไมท่านถึงคิดอย่างนั้น น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถาม เพราะแหล่งที่มาของอำนาจพลังรังสรรค์กำลังขยายตัวสิ่งนี้จำเป็นต้องใช้สายสัมพันธ์วัฏจักรดวงชะตาดวงจิตวัฏจักรในการยับยั้ง ดังนั้นจึงต้องมีการรวบรวมสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้นเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้วังดวงจิตและตัววัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาล เฉินเซี่ยงกล่าว ในกรณีนี้ดินแดนบูเทียนก็คือดวงจิตวัฏจักรที่มีความพิเศษของวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลพี่ใหญ่การที่ท่านอยู่ที่นี่จะไม่เป็นอันตรายหรอกหรือ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวอย่างกังวลใจพี่ใหญ่หรือพวกเราจะหาทางรีบหนีออกจากนี่ เฉินเซี่ยงส่ายหัวขุนเขาหมื่นจักรวาลซ่อนงำความลับเอาไว้มากมายข้าต้องการยืนยันในข้อสันนิษฐานของข้า พี่ใหญ่ท่านช่างน่าทึ่งจริงๆเพียงได้สัมผัสพลังงานชนิดพิเศษท่านก็สามารถคาดการณ์ได้หลากหลายอย่าง น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวชื่นชม อันที่จริงข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้อืมมดูเหมือนว่าข้าจะมีความเชื่อมโยงกับดวงจิตวัฏจักรของขุนเขาหมื่นจักรวาลนอกจากนี้ข้ายังหยั่งถึงกฎพลังของดินแดนบูเทียนได้เล็กน้อย เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วครุ่นคิดต่อไปขุนเขาหมื่นจักรวาลควรจะเป็นวัฏจักรเก่าแก่และมีความยิ่งใหญ่ที่สุดการก่อกำเนิดของขุนเขาหมื่นจักรวาลอาจจะเป็นต้นกำเนิดของอำนาจพลังรังสรรค์ แต่เห็นได้ชัดว่าขุนเขาหมื่นจักรวาลพยายามจะควบคุมอำนาจพลังรังสรรค์เอาไว้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวพี่ใหญ่ก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์กำลังขยายตัวและมันจะต้องถูกยับยั้งหากไม่สามารถยับยั้งได้ก็จะสูญเสียการควบคุมใช่หรือไม่ใช่ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะขุนเขาหมื่นจักรวาลและดินแดนบูเทียนมีความหวงแหนอำนาจพลังรังสรรค์ เฉินเซี่ยงกล่าวพวกนั้นพยายามสะกดอำนาจพลังรังสรรค์ไว้ในการควบคุมโดยจะปลดปล่อยออกมาเพียงเล็กน้อยเพื่อควบคุมไม่ให้มีผู้แข็งแกร่งมากเกินไปพร้อมกับทำให้พวกพ้องของตนเป็นกลุ่มคนส่วนน้อยที่มีความทรงพลัง หากไม่มีการจำกัดอำนาจพลังรังสรรค์ก็เป็นที่แน่นอนว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังปรากฏขึ้นในวัฏจักรต่างๆเป็นจำนวนมาก เมื่อถึงเวลานั้นพวกมันจะใช่กลุ่มคนที่ทรงพลังที่สุดและพวกมันจะไม่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้อีกต่อไปน้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว ปัจจัยสำคัญของพวกมันก็คือการครอบครองสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักร เฉินเซี่ยงแค่นเสียงชิงชังไม่รู้ว่าหลายปีที่ผ่านมามีคนถูกปล้นชิงสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรไปเท่าใดแล้ว พี่ใหญ่ท่านมีแผนอย่างไรต่อจากนี้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถาม ข้าต้องการใช้อาหารเสริมวิญญาณสกัดกลั่นเม็ดยาชนิดนี้ในคุณภาพที่สูงขึ้นและเป็นจำนวนมาก เฉินเซี่ยงกล่าว กล่าวเมื่อข้ามีความแข็งแกร่งมากพอข้าก็จะปลดปล่อยอำนาจพลังรังสรรค์ที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลควบคุมไว้ การกระทำนี้จะส่งผลต่อวัฏจักรท้าพิภพหรือไม่ น้องสาวเสี่ยวจิงถามอย่างกังวล เสี่ยวจิงเจ้ารู้ไหมว่าทำไมขุนเขาหมื่นจักรวาลถึงมีวัฏจักรมากมายภายใต้การควบคุม เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม ทำไมหรือ น้องสาวเสี่ยวจิงถามกลับ เพราะตราบใดที่วัฏจักรอยู่ภายใต้การควบคุมของขุนเขาหมื่นจักรวาลแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์จะไม่สามารถโอนถ่ายไปยังวัฏจักรเหล่านั้นได้โดยตรง เฉินเซี่ยงกล่าวถ้าเกิดข้าปลดปล่อยแหล่งที่มาของอำนาจพลังรังสรรค์มันก็อาจวิ่งไปที่วัฏจักรท้าพิภพโดยตรง เมื่อถึงเวลานั้นวัฏจักรท้าพิภพจะไม่ติดปีกบินหรอกหรือ น้องสาวเสี่ยวจิงถามอย่างตื่นเต้น ใช่แล้วแต่แน่นอนว่าขุนเขาหมื่นจักรวาลจะไม่ยอมเกิดเรื่องแบบนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวสิ่งนี้ถือเป็นบททดสอบที่สำคัญของพวกเรา ไม่รู้ว่าปัจจุบันวัฏจักรท้าพิภพจะเป็นอย่างไรบ้าง จู่ๆน้องสาวเสี่ยวจิงก็คิดถึงเฉินหยวนซินขึ้นมา เมื่อเฉินเซี่ยงไม่ได้อยู่ในวัฏจักรท้าพิภพเฉินหยวนซินก็เป็นดั่งผู้นำของวัฏจักรท้าพิภพ ข้าเชื่อว่าเสี่ยวหยวนซินสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีและเมื่อพวกเรากลับไปพวกเราจะได้เห็นวัฏจักรท้าพิภพที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวเขามั่นใจในตัวบุตรสาวนางนี้เป็นอย่างมาก ถ้าเช่นนั้นพวกเราที่อยู่ทางนี้ก็จะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเชื่อมโยงแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์เข้ากับวัฏจักรท้าพิภพให้ได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม แผนการนี้มีเพียงเฉินเซี่ยงกับเสี่ยวจิงรู้กันอยู่สองคนเท่านั้นแต่หากผู้มีอำนาจสูงสุดของขุนเขาหมื่นจักรวาลได้รู้ว่าเฉินเซี่ยงมีความเข้าใจในระดับนี้เฉินเซี่ยงก็จะต้องตกเป็นเป้าหมายในการกำจัดทิ้งอย่างไม่ต้องสงสัย เป้าหมายของเฉินเซี่ยงก็คือการค้นหาแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์และยามนี้เขากำลังวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ของแหล่งที่อำนาจพลังรังสรรค์ ทันใดนั้นเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดถึงความเป็นไปได้อย่างหนึ่งและนั่นคือแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์พยายามติดต่อหาตัว เขาเป็นผลให้เขาสามารถคาดการณ์เรื่องราวที่เกี่ยวกับแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์ได้นั่นเอง ปัจจุบันเฉินเซี่ยงวางแผนจะย้ายแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์ไปที่วัฏจักรท้าพิภพแต่เขายังไม่สามารถกำหนดขั้นตอนที่ชัดเจนได้ เบื้องต้นเขาคิดว่าตนเองจะต้องทำลายผนึกประทับที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลและดินแดนหวูเทียนใช้ยับยั้งแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์ พี่ใหญ่ดูเหมือนท่านจำเป็นต้องใช้มุกผลึกเป็นจำนวนมากท่านพอจะประเมินปริมาณที่ต้องการได้หรือไม่ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว คิดว่าอาจต้องใช้มุกผลึกเป็นสิบสิบโกดัง เฉินเซี่ยงกล่าวเรื่องนี้ข้าจะต้องพูดคุยกับหลี่เซี่ยงเทียนดูว่าเขาพอจะมีช่องทางให้ข้าได้รับมุกผลึกคุณภาพสูงจำนวนมากหรือไม่ แม้เฉินเซี่ยงจะพูดแบบนั้นแต่เขาเชื่อว่าหลี่เซี่ยงเทียนจะต้องมีวิธีอย่างแน่นอนเพราะมันหยิบจับเรื่องฉ้อฉลมาไม่น้อย พี่ใหญ่หลี่เซี่ยงเทียนเป็นคนที่มีไหวพริบและความสามารถพวกเรามาดูกันว่าเขาจะช่วยเหลียนเอ๋อกับเทพเซียนสรรสร้างออกมาได้หรือไม่ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มถ้าเขาทำงานได้ดีพวกเราก็ควรให้การตอบแทนที่ดีเช่นกัน เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าปัจจุบันเขาให้ความสำคัญกับสถานการณ์ของชัยเหลียนและเทพเซียนสรรสร้างมากที่สุดหากว่าหลี่เซี่ยงเทียนช่วยทั้งสองออกมาได้สำเร็จเขาก็จะปฏิบัติต่อหลี่เซี่ยงเทียนเป็นอย่างดี ปัจจุบันเฉินเซี่ยงไม่สามารถนำมุกผลึกมาใช้งานได้มากนักและด้วยการที่เขาอาจต้องใช้มุกผลึกหลายสิบโกดังจึงทำให้เขาต้องรอพูดคุยเรื่องนี้กับหลี่เซี่ยงเทียน ในความต้องการมุกผลึกของเฉินเซี่ยงเขาไม่เพียงใช้มันในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตนเพียงเท่านั้นแต่เขาจะใช้มันในการบัญญัติกฎแห่งการบ่มเพาะทะเลจิตวิญญาณในวัฏจักรท้าพิภพอีกด้วย หลายวันต่อมาเฉินเซี่ยงได้ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับอำนาจพลังที่ได้จากเม็ดยาเพิ่มเติมถึงแม้ว่าอำนาจพลังชนิดนี้จะไม่สามารถคงอยู่ในดินแดนบูเทียนได้แต่หลังจากที่เฉินเซี่ยงทำการบ่มเพาะมันก็สามารถคงอยู่ในจิตวิญญาณของเขาได้ ข้าจะเรียกมันว่าพลังต้นกำเนิดรังสรรค์ เฉินเซี่ยงตั้งชื่อให้กับอำนาจพลังชนิดนี้ พี่ใหญ่พลังต้นกำเนิดรังสรรค์ให้การส่งเสริมท่านในด้านใดบ้าง น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถาม ข้าไม่รู้เหมือนกันจนถึงตอนนี้ข้าก็ยังไม่รับรู้ผลการส่งเสริมที่ชัดเจน เฉินเซี่ยงส่ายหัวแม้ว่าข้าจะกลั่นปรุงเม็ดยาได้สำเร็จแต่คุณภาพของมันยังต่ำเกินไปจึงไม่ได้ให้ผลการส่งเสริมที่ชัดเจน จู่จู่เฉินเซี่ยงที่อยู่ในห้องลับก็ได้สัมผัสถึงกลิ่นอายพลังของชัยเหลียน ชัดเจนแล้วว่าหลี่เซี่ยงเทียนช่วยเหลือชัยเหลียนได้สำเร็จ ทำไมถึงไม่มีกลิ่นอายพลังผู้อาวุโส เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเขาสัมผัสถึงกลิ่นอายพลังของชัยเหลียนได้อย่างชัดเจน แต่เขาไม่ได้สัมผัสถึงกลิ่นอายพลังของเทพเซียนสรรสร้างแม้แต่น้อย เฉินเซี่ยงเปิดประตูออกจากห้องลับก่อนจะได้พบหลี่เซี่ยงเทียนกับชัยเหลียน ผู้อาวุโสอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงเอ่ยถามทันที เขาแยกตัวไปแล้ว ชัยเหลียนตอบข้าไม่รู้หรอกว่าเขาแยกตัวไปไหนแต่เขาบอกกับข้าว่าค้นพบหนทางที่เหมาะสมและเมื่อออกจากคฤหาสน์เจ้าเมืองหวูเปียนเขาก็ขอแยกตัวโดยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าเขาพูดแบบนั้นก็คงไม่มีสิ่งใดต้องกังวลเฉินเซี่ยงถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อครู่ก่อนเขาคิดไปว่าอาจเกิดเรื่องไม่ดีกับเทพเซียนสรรสร้าง ท้ายที่สุดชายชราผู้นี้ก็คือเทพเจ้าวิถีรังสรรค์เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าชายชราผู้นี้จะต้องมีแผนการและวิธีทางของตนเอง พี่ชายเฉินเผอิญข้ามีเรื่องส่วนตัวต้องจัดการอย่างไรแล้วข้าขอตัวก่อน หลี่เซี่ยงเทียนกล่าว เจ้าทำได้ดีมากหลายวันมานี้เจ้าคงเหนื่อยพอดูเจ้าไปพักผ่อนเถอะ เฉินเซี่ยงพยักหน้า หลังจากหลี่เซี่ยงเทียนออกจากห้องโถงชายเหลียนก็คว้าแขนเฉินเซี่ยงและฉุดเข้าไปในห้องนอน เฉินเซี่ยงต้องตกใจกับการกระทำของนาง เป็นข้าเองเหลียนเอ๋อ ชายเหลียนกล่าวด้วยรอยยิ้มซุกซนขณะที่จ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยแววตาสดใส เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเพราะเขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดบุคลิกเหลียนเอ๋อจึงปรากฏขึ้นซึ่งเขาจดจำได้ว่าบุคลิกเหลียนเอ๋อจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อชายเหลียนอยู่ในสภาวะการที่อ่อนแอ อย่างไรก็ตามบุคลิกเหลียนเอ๋อเป็นบุคลิกที่เฉินเซี่ยงเฝ้ารอให้ปรากฏ เมื่อชายเหลียนพูดว่านางเป็นบุคลิกเหลียนเอ๋อเฉินเซี่ยงก็ไม่คิดจะพูดหรือซักถามอะไรโดยเขาดึงตัวนางเข้ามากอดจูบด้วยความเสน่หา เขาและนางกอดจูบกันอย่างเร่าร้อนก่อนที่จะพากันไปถึงเตียงนอน ทั้งเฉินเซี่ยงและเหลียนเอ๋อต่างก็รอคอยเวลานี้มานานมาก ผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่อาจทราบยามนี้เฉินเซี่ยงกับชายเหลียนนอนกอดกันอยู่บนเตียงนอนโดยกำลังแลกเปลี่ยนเรื่องราวที่ประสบพบเจอในช่วงที่ผ่านมา เหลียนเอ๋อทำไมจู่ๆเจ้าถึงปรากฏขึ้นแบบนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขณะที่ใช้มือลูบใบหน้าที่งดงามของชายเหลียน ปัจจุบันได้เปลี่ยนไปแล้ว ชายเหลียนยิ้มซุกซนพี่ชายเฉินในบรรดาสามบุคลิกตัวข้ามีอิทธิพลมากกว่าใครๆหือมอมอทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เฉินเซี่ยงค่อนข้างแปลกใจ ข้าคิดว่าเป็นเพราะบุคลิกอื่นๆก็มีความสนใจในตัวเจ้า ชายเหลียนกล่าวยิ้มยิ้มบางทีพวกนางอาจต้องการใกล้ชิดกับเจ้าแต่พวกนางยึดถือเกียรติศักดิ์ของคนมากเกินไปก็เลยผลักดันข้าให้ปรากฏตัวเพื่อใกล้ชิดกับเจ้า ดังนั้นเจ้าก็เลยทำหน้าที่นี้แทนทั้งสองด้วย โอ้ช่างไร้กาจเสียจริงๆเฉินเซี่ยงหยิกแก้มของชายเหลียน พี่ชายเฉินสายสัมพันธ์วัฏจักรของข้าอยู่ที่นี่ ชายเหลียนกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังข้ารู้สึกได้ว่ามันอยู่ในดินแดนบูเทียนแห่งนี้ เป็นทั้งหมดหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม เป็นครึ่งหนึ่งของทั้งหมด ชายเหลียนกล่าวนางลุกขึ้นจากเตียงและสวมใส่เสื้อผ้า เฉินเซี่ยงช่วยหวีผมให้กับนางและถามว่าแล้วอีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่ไหน เป็นขุนเขาหมื่นจักรวาลอย่างนั้นหรือ ไม่อีกครั้งหนึ่งอยู่ในพงไพรทักษิณ ชัยเหลียนกล่าวมีกลุ่มคนกำลังค้นหามันอยู่และนั่นก็คือกลุ่มคณะของหลิวเมิ่งเอ๋อ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าพวกนางกำลังค้นหาสายสัมพันธ์วัฏจักรของเจ้า เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วถามจู่ๆเขาก็รู้สึกกังวลว่าในกลุ่มคณะของหลิวเมิ่งเอ๋อจะมีคนที่เป็นร่างแยกของชัยเหลียน ไม่ต้องการกังวลพวกนางไม่ได้เป็นร่างแยกของข้า ชัยเหลียนดูออกว่าเฉินเซี่ยงกังวลในเรื่องใดเจ้ากังวลมากเลยหรือ เจ้ากังวลว่าจะต้องสูญเสียพวกนางอย่างนั้นหรือ เรื่องแบบนี้ใครบ้างจะไม่กังวล เฉินเซี่ยงกล่าวและจูบแก้มผ่องของชัยเหลียนว่าแต่ปัจจุบันสถานการณ์ของพวกนางเป็นอย่างไรพวกนางมีอันตรายหรือไม่ พวกนางปลอดภัยดี ชัยเหลียนกล่าวอันที่จริงข้ามีร่างแยกอยู่ในกลุ่มคณะของพวกนางแต่เจ้าไม่ต้องกังวลเพราะร่างแยกของข้าไม่ใช่คนที่เจ้ารู้จักเดิมทีหลิวเมิ่งเอ๋อและคนอื่นๆมาจากวัฏจักรระดับต่ำและครั้งที่ข้าทำการกระจายร่างแยกมันไม่ได้ไปถึงวัฏจักรระดับต่ำแล้วร่างแยกของเจ้าร่วมกลุ่มกับพวกนางได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม หลิวเมิ่งเอ๋อและพี่น้องของนางได้พบเจอกับร่างแยกของข้าในพงไพรทักษิณซึ่งพวกนางชักชวนให้ร่างแยกของข้าเข้าร่วมชัยเหลียนกล่าวนี่เป็นกรณีเดียวกับชิงเอ๋อและกลุ่มคณะเพียงแต่ชิงเอ๋อไม่ได้ตอบรับการเข้าร่วมกับพวกนาง ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เฉินเซี่ยงพยักหน้า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ